ดเลย
เข้ามันต้องเดิน
ตัด
เข้าเสีย
ตัดจ้า แต่เด็กดีมากร้านเรา นึกว่ากันไกลเนี่ย กันโกยอยู่ไหนกันโกย ไม่ไงกันไกล
นี่ไงไก่
ถ้าพี่ก็นึกว่ากันไกลไง
ใช่นู่นนู่น กล่อง อ้าว
กระโปรงยีนญี่ปุ่นค่ะลูกค้าค่ะขออันนี้พี่ด้วยไอ้สีดำอ่ะไอ้นั่นอ่ะไอ้เงาเงาอ่ะเรียกว่านะ กระโปรงยีนญี่ปุ่นป้ายวิวค่ะพี่ขา มา โอ้ ก่อนที่ลูกค้าจะโอนครบจะลบเรา เปิดก่อน
สรุปยอดให้พี่เจนแป๊บนึง
ตัวนี้เป็นงานสั้นปนยาวนะคะ น่ารักมากเหมือนเดิมนะลูกค้า งานญี่ปุ่นก็จะมีพวกแบบแบรนด์เนาะ GU Uniqlo เนาะมีให้พี่ๆอยู่แล้วแน่นอนนะคะ ยาวปนสั้นสั้นปนยาว
ค่ะ
น่ารักมาก สีเข้มเข้ม GU ไหม
อะไรคะ
อันนี้ไซส์
กางเกงเอวยืด 4-5 ส่วนสแลก
S นะคะ แบรนด์อะไรไม่รู้ว่าลูกค้าตับป้ายนี่แบบว่า อายุโนโมโตะเลยนะ ญี่ปุ่นงานสวยมาก ไม่ใช่สวยธรรมดา สวยมาก นี่ GU ไม่ใช่ อะไรโคซ่าค่ะลูกค้า ข้างหลังเป็นแบบนี้น่ารักมากญี่ปุ่น โคตรมากค่ะ อันนี้ GU ค่ะ งานกระดุม สูงศอกนะคะสวยเลยลูกค้า ญี่ปุ่นเนี่ยมีทั้งสั้นทั้งยาวอยู่ในนี้นะคะ รวมอยู่ด้วยกัน งานสวยๆเลย ใหม่มาก ใหม่แบบใหม่มากๆ GU ค่ะ คือแบรนด์อะ standby หรือว่ามีแน่นอนพี่นึกออกไหมป้ายวิวคือมีแบรนด์แน่นอนนะคะ ไม่อะไม่พี่ไม่ได้เสียบอะโส
อ้าว
งานดีนะคะ ใหม่
อันนึงไปไหนอ่ะ
น่ะเห็นไหม
อยู่กับพี่เปิ้ลแล้วมั้ง
ไม่มีใครขยับไปไหนเลยโส
งานนึงไงอยู่ไหน
ว้าว ไม่รู้ยังไม่ได้หยิบอะไรเลยสวย
อ้าว
สวยแบบมากๆ
เอาไป
ช็อกโก้
ไม่ได้เปิดมานานมากแล้วนะแม่เพราะว่าไม่มีเหลือให้เปิดนะแม่นะ
ช็อกโก้ ไม่เหลือไม่เหลือของพี่โอไปไหนอะของพี่โออะ
สวยอ่ะ
กางเกงทำงานเปิดไหมคะ
กางเกงทำงานสแลกพรุ่งนี้นะพี่วันนี้หนูไม่ทัน กางเกงทำงานสแลกผู้หญิงใช่ไหม ข้างหลังมันเป็นสม็อกนะเหมือนจะเล็กโสเปลี่ยนให้พี่ดิอาทิตย์นึงละ พี่ก็นึกว่า6 โมงเย็นอยู่นั่นน่ะ
พี่ก็รีบใช่ไหมพี่ก็รีบจะกลับ
น่ารักมาก ดู6 โมงเย็นตลอด นะลูกค้าแบรนด์โฟนอิสพุมพึ่มเหมือนเดิม ญี่ปุ่นเป็นอะไรที่มันน่ารัก
ผ้าแบบว่าหอมด้วย
ผ้าของฝ่ายพิสูจน์หลักฐาน
น่ารักแม่จ๋าดู
พักจากการเมืองมาการเรากันก่อนแม่ทำงานหาเงินกันต่อไปจ้า
ใช่
มันคุยยาก
หาเงินกันต่อไปแม่
ใครจะตีกันยังไงเราก็ต้องทำงานนะแม่นะ
ใช่เราก็ต้องหาเงินค่ะ เราก็ต้องขายของนะพี่เราหยุดขายไม่ได้
มีเรื่องอีกเยอะคนคุยได้ไหม
กางเกงยีนชายมีบ้างไหมคะ
ไม่เราอะ
เกงยีนชายไม่มีค่ะมีแต่ยีน
เรากับชาเรากับคุยเรากับผมอะ
อะอะไรอะไร
อะไร400อะไรยัง
400 คันเหรอ
ไม่ เออ
เขายังมารับอยู่ไหมวะ400 คัน นี่อันนี้กระดุมน่ารักอันนี้แต่งกระดุมแบบหลากหลายหลายๆแบบ
โอ้ยแบรนด์เยอะมาก
ญี่ปุ่นอะแบรนด์เยอะ อยู่แล้วถ้าคนชอบเล่นนะ แต่ไซส์ก็จะเนี้ยแหละพี่จ๋าไซส์เอเชียบ้านเรา
สูงสูงยา
เนาะ ไซส์เอเชียบ้านเราอุ้ยยาวโพด
โอ้ยบุรี
ยาวโพดยาวมาก
อะไรเสียตา
น่ารักญี่ปุ่นจะทรงสวย
ขยี้เหรอ
อันนี้มาเลยป้ายห้อยซาร่ามือหนึ่งแม่ เอาสิ ตัวนี้ถ้าเป็นบ้านเราก็จะประมาณ 2,000 บ้านเราจะ 2,000 อันนี้มือหนึ่งป้ายห้อยซาร่ามาเลย เป็นยีนขาว ไซส์ M ทำไมบ้านเขาอะซาร่าต้องใช้ไซส์เม็กซิโกด้วยอะเพราะอะไรยุโรป US เม็กซิโกเพราะอะไรอะ
ฝั่งนู้นเนี่ย
ไม่รู้
ฝั่งกันฝั่งนู้น
นี่
กระโปรงญี่ปุ่นเป็นอะไรที่ขายดีมากแม่มาถึงก็
ลูกค้ารีบเอาก่อนที่เขาจะโอนนะ
ลูกค้าเอาไม่ได้เปิดเลยอ่ะ
นี่เอามา
ไม่มีเปิด
เปิดรีวิวก่อนเดี๋ยวลูกค้าโอนแล้วไม่มีให้
เอวยืดญี่ปุ่นมีไหมคะ
เอวยืดญี่ปุ่นมีเจ้าเอากี่กระสอบคะนี่ของอิงค่ะ
เอาเยอะเยอะ
เอาเยอะลดเยอะ เอาใครเหรอ
ใจปั๊มอีกแล้วใจปั๊มอีกแล้ว
ใจปั้มคือเขา
เอาอะไรเยอะเยอะนี่ไม่มีเยอะแล้วจะหมดแล้วแม่
จะหมดอีกแล้วเหรอเจ้าเพิ่งจะลงเองเด้อ
ใช่
หมดอีกแล้วเสียงว่าเนาะของมันออกไวญี่ปุ่นน่ะ7 วันเข้าทีก็ออกไวนะคุณผู้ชมค่ะ
น่ารัก
ญี่ปุ่นอะโคตรน่ารักเลยลูกค้าต่อให้สั้นหรือยาวนะ cutting
ของเรา
อืม
คือเนียบมาก
การไปเที่ยว
ยูนิโค
คือถ้าชอบแบรนด์นะสบายบุสดีโบ สดีโบไปเลยจ้า
แม่บางคนเขาก็ชอบ US ไซส์ใหญ่เนาะแต่บางคนชอบแบรนด์ของญี่ปุ่นชอบ
ใช่
cutting ชอบเนื้อผ้าก็ญี่ปุ่นจ้า
ใช่ ตอนนี้กดตัวนี้ที่มี แล้วคือความป้ายเนาะป้ายพวงป้ายแบบ
ไม่
เขาใส่มาทำไมเยอะแยะวะป้าย ไม่เล็กใหญ่มีเด้อ แต่ว่าส่วนใหญ่ช อบทำสมองให้ด้วย
น่ารักว่ะ ใครเอารีวิว
ขอส่งพรุ่งนี้จ้ะ
เราไปใส่เองไหม
รีวิวพรุ่งนี้ขอส่งพรุ่งนี้ค่ะไอ้รีวิวอันนี้ขอส่งพรุ่งนี้
นี่น่ารักอ่ะ
เราจะเอาพรุ่งนี้ได้ป่าวะ
มอง
เต็มคัน
เดินกลาง
ไม่ได้ยินเสียงเหรอคะพี่โต้ค่ะ
ไม่ค่อยได้ยินเลยครับ
ไม่ได้ยินเสียงเหรอเอาอีกแล้วไม่เสียงแล้วเจ้า
ไม่ค่อยได้ยินไม่ใช่มันได้ยินแต่มันเบา
เบาเหรอ
เพิ่งซื้อมานะได้ข่าว
เบา
ถ้าว่าเป็นที่โทรศัพท์ค่าเปล่าวะ
เอาอันเดิมมาอันใหญ่กระปุกใหญ่ๆอ่ะ
อันเดิมอะไร ไหนบอกมันไม่ดีไง
ไม่ใช่
อันไหนอะอันที่อยู่บ้านเหรอ
แพงอันนั้นน่ะอันที่เธอเอาไปให้
2,000 กว่าบาทเหรอ
หมายถึงว่าให้พี่ไปดูว่ามันชัด
คุณครูอ่ะ
อันนี้คือไม่ติดนะ
ไม่ชัดแบบที่เขา
เข้าได้ใช้ปกติ
ไม่เข้าใช่ไหม
ไอ้ก็เอามา
กูลืมไป
พี่ว่าเป็นที่โทรศัพท์อาจจะเป็นเคสดันตูดหรือเปล่า
ฮะ
เพราะว่าทำไมมันเบาจังวะ
เคสมันดันหรือเปล่า
น่ารักมากแม่จ๋า
เดี๋ยวจะได้ตะโกน ลองเช็คเสียงให้พี่หน่อย
น่าจะเข้าพี่
ฮะ
ถ้าเสียบใหม่ก็น่าจะเข้าเลยพี่ อ้าว
ไม่งั้นพี่จะได้ตะโกนหน่อย
เราไปว่ายน้ำปะเนี่ย ทางป่า
สวยนะหางปลาคนญี่ปุ่นเล่นกันที่เข้าไปดูในช็อป
เออ
ไม่ว่ายน้ำ
เขาคือเป็นเทรนเขาเลยอะหางปลาได้ยินไหมคะลูกค้าไม่ได้ยินบอกนะ
บอกเขาว่ายน้ำไม่เป็น
ยังไงก็คุ้มเชื่อหนู
แม่ชอบตัวนี้แม่กด
คุ้มแน่นอน ทรงสอบทรงเอทรงบาน ทรงเออะไร ไม่ใช่ทรงเอบ้านเราที่โดนดักแน่นอน
สีอ่อนสีเข้มนะจ๊ะ
อ่ะเสียงดังไปอีกละ เสียงมาละ อ่ะสีชานมค่ะ อุ้ยน่ารักเข้ากับเสื้อเฉย
ก็ไม่มึงคุยกับว่า
สีชานมจ้ะ
เฮ้ยทำไมมันเสียงเบาจัง
เนี่ย
ดีทง detail แบบว่าน่ารัก
ใช่สีเข้มมาก ลูกค้าดูสีดิ สีเข้มมากอุ้ยใส่แต่กระโปรงนี่ขนาดเอวสูงเวอร์แล้วนะลูกค้าดูดิถ้าใส่จริงแล้วประมาณแบบอย่างเงี้ยก็ยาว แต่แม่ ยาวๆมันดีเหรอใส่แล้วขาสั้นไหม โอ้ยสวยว่ะ ส่งพรุ่งนี้นะขอถ่ายรูปก่อนนะแม่ อุ้ยสวย
มีคน F ยังคะพี่ตัว
สแล็กเดี๋ยวหนูเปิดให้พรุ่งนี้นะลูกค้าค่ะอันนี้โรลี่ฟาร์มลูกค้าอยากดูสแล็กหรือเอลยืด
เหรอ
อยากดูงานไหนจ๊ะพี่อุ้ยโรลี่ฟาร์มน่ารัก
แม่ดูดีน่ารักไหมล่ะโอ้โห
เจ้า เป็นชุดเจ้าสาวได้เลยอ่ะยาว
แต่ว่า อย่ามาเทียบกับตัวหนูนะแม่เพราะว่าหนูขาสั้น
ยาวสำหรับคน อุ้ย แบบนี้คือเขาเล่นกันปะ
เทียบกับใครก็ไม่ได้
เออในร้านเที่ยวหรอใครก็ไม่ได้ทั้งนั้นไม่มีใครตัวยาวเลยสักคน อันนี้คือแบบเขาเล่นกันปะ
ที่เปิดอยู่งานอะไรคะ
กระโปรงยีนญี่ปุ่นค่ะลูกค้าป้ายวิวลูกค้าดูแค่แบรนด์อย่างเดียวอิสบุนยุ่มนะ
เห็นเขาไปคัดแบบว่าทำราคากันเนาะตัวละ100 200ที่เหลือ596 979ได้เลยแม่
อันนี้งานญี่ปุ่นค่ะลูก ค่ะ ใครชอบแบรนด์เล่นไปเลยคุ้มแน่นอน
ขนาดขาวยังแบบ
cutting คือดี ขาวเป็นไง เอ็ดวินค่ะตอนนี้
สะอาดนวลเนียนมากนวลเนียนมากแม่จ๋า แต่กับเสื้อดำ
ลงมาสดๆร้อนๆเลยรีบเปิดก่อนลูกค้าที่จะโอนแล้วหมดไม่ได้เปิดอีกเพราะว่าปีหนึ่งกว่าจะได้เปิดครั้งหนึ่ง
อยากเปิดงานแต่ว่าสลับงานให้แม่ๆดูมั่งเนาะ
ใช่ คือหนูรีบเปิดเพราะว่าไม่ได้เล่นตัวหรืออะไรนะแต่อยากให้เห็นว่าเอ้ยเรามีงานอื่นด้วยไม่งั้นก็รีวิวแต่งานเดิมๆเนาะเดี๋ยวพี่จะคิดว่าหนูไม่มีงานนะงานรายการเราเยอะมากนะคะลูกค้าเข้าๆออกๆทุกวัน ตัวนี้สวยเนาะซื้อค่ะ ใครรับรีวิวลูกนี้ขออนุญาตจะส่งพรุ่งนี้นะเดี๋ยวหนูเอาขอไปถ่ายรีวิวก่อนนะคะ พรุ่งนี้จะส่งให้เลยลูกค้าสามารถโอนจองได้เลยนะคะ โอนก่อนได้ก่อนมีแค่นี้ของมาประมาณ 7-10 วันครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็มาไม่เยอะด้วย
ลูกรีวิวขอจองแล้วแบบว่าไม่ยกเลิกกันนะแม่เนาะมันเสียสิทธิ์ลูกค้าท่านอื่นเนาะ
GU size S ค่ะนี่น่ารัก
เนี่ย
อุ้ย
กระสอบนี้แบบว่ายาวเยอะเหมือนกันนะ
คือกัน น่ารักมากติดกระดุมแบบโบ
เนี่ย
ยาวเยอะอยู่
ยาวเยอะอยู่นะแม่
ยาวเยอะญี่ปุ่นเขาชอบใส่ยาวแน่เลย เนี่ยดูดิแม่สีดูดิ สียังหัว
แต่จริงๆกระโปรงยีนเป็นอะไรที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ใส่ได้ทั้งปีใส่ได้ตลอดไม่มีเอาไม่มีตกเทรนอะไรแม่
ใส่ได้เรื่อยๆใช่
ใส่กับเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตใส่เดี่ยวเสื้อขาวแบบผ้ายีนอะไรเงี้ยแบบน่ารัก
เข้าเลย อินเทรนเลย
ไฟใหญ่ก็มี
เนี่ย
ใหญ่มีหมดค่ะ
ยาวอยู่แล้ว
ยาวเยอะ แล้วแต่คนชอบ แต่งานสวยนะคะลูกค้า
ถึงไม่ยาวเขาก็น่ารักประมาณเข่าก็น่ารัก
45 กิโล cutting คือดี
งานที่รีวิวอยู่หมดหรือยังคะ
ตอนนี้เหลือลูกหนึ่ง
ลูกใหม่เหลือหนึ่งลูกค่ะ
ลูกใหม่เหลือ1ลูกและลูกรีวิวลูกรีวิวขออนุญาตส่งพรุ่งนี้ นะคะ ลูกรีวิวขออนุญาตส่งพรุ่งนี้ เดี๋ยวหนูเอาไปถ่ายรูปเพราะไม่งั้นเดี๋ยวหนูจะไม่ได้เปิดรีวิวแน่เพราะของไม่ได้มาเยอะนะคะต่อรอบหนึ่งแล้วก็
เดี๋ยวลองทักแชทก่อนนะเพราะว่าเปิดมีลูกค้าท่านหนึ่งทักมานะเดี๋ยวไล่
ลูกค้าเดี๋ยวต้องลูกค้าเอาทักแชทเนาะแล้วเดี๋ยวให้แอดมินเขาไล่ให้ ไม่รู้ใครเป็นใครที่โอนก่อนที่ได้ก่อนหรือแค่นั้นนะ
แต่ตอนนี้รีวิวยังว่างนะลูกค้า
รีวิวว่างค่ะ
รีวิวได้เลย
แต่อีกลูกนึงไม่รู้ว่ายังอยู่เปล่า เพราะไม่รู้เขารับไปถึงไหนแล้วนะ แชทมันเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะลูกค้าแต่ว่าแอดมินเขาจะดูตามวันที่ตามไทม์ไลน์อยู่แล้วนะคะให้สิทธิ์ลูกค้าทักกับลูกค้าโอนก่อนแน่นอนนะคะ พร้อมโอนก็ทักได้เลยนะ ของมันร้อนแม่ รีบเอาไปขายทำกำไรกันดีกว่า อย่าช้าอยู่ยายกระโปรงขายได้แน่นอน นะคะเขาคิด ขายได้แน่นอนนะโอ้ย
รีวิวไปยังคะ
ถ้าชอบสีนี้รีวิวว่างค่ะพี่เอาไปเลย แต่รีวิวส่งพรุ่งนี้นะ
เก็บได้จ้า ไม่ต้องกลัวตก
รีวิวส่งพรุ่งนี้นะ
ไม่ต้องกลัวเป็นแฟชั่นกระแสนะแม่นะ
ไม่กระแสค่ะ
จะบอกว่าตัวรีวิวสวยมากนะลูกค้า
สวยมากตัวรีวิวสวยสวยมาก
สวย อยากเก็บไว้ใส่เองนะแม่
ไม่ต้องกลัวว่า เอ้ยหยิบมาแล้วลูกใหม่ไม่สวยมารีวิวไหมหนูก็ไม่เห็นก่อนพี่หรอกก็เห็นพร้อมกันแหละ แต่ว่ารีวิวล่าสุดน่าจะปีที่แล้วก็เลย
มันแขวนหมดแล้วค่ะ
เปิดซะหน่อยเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่มีอัปเดตกัน
ขอเปิดซะหน่อย
รีวิวล่าสุดปีที่แล้วนะแม่ ปีกว่าๆด้วย
มีแบรนด์อะไรบ้าง ไม่มองไม่เห็น
เนี่ยน่ารักลูกค้าเห็นไหมมันติดยาวเขาเรียกว่าอะไรยาวเยอะนะติดสั้นน้อยกว่าเท่าที่จับสายตานะใหญ่มาก
เลยค่ะหมดเลย
ใหญ่จัง คล้ายๆกับพวกกระโปรงกองกับสั้นน้อยๆตัวญี่ปุ่นเขาน่าจะชอบแบบยาวมากกว่าน่ารักลูกค้ารับเลยรีวิว
เนี่ยน่ารัก
แนะนำ กระสอบใหม่ไม่รู้เดี๋ยวขออนุญาตไล่แชทอีกนะคะเอาโอเค จบด้วยตัวนี้สวยมากน้องเป็นญี่ปุ่นป้ายวิววันนี้รายการญี่ปุ่นนำทัพนะคะ แล้วก็มี US เข้ามาด้วยอ่ะอันนี้ไล่เลยนะคะ ฝั่งสั้นกับฝั่งยาว สวยมากแขวนยังไม่หมดนะเนี่ยลูกค้าค่ะใครรับแจ้งได้เลยเดี๋ยวเจอกับ4-5 ส่วนต่อนะคะ งานญี่ปุ่นตั้งแถวรอแล้วฝั่งนี้ สวยๆเลยค่ะ ไปนะเขากำลังจะไปส่งรอบแรกกันแล้วนะคะ ลูกค้าค่ะใครรับอีกแจ้งได้เลยนะคะ รอบแรกกำลังจะออกแล้วนะกำลังห่อของส่งรอบแรกนะคะ